สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่แนวโน้มตลาดประจำวันพฤหัสบดี คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการล่าสุด อมรรัตน์
ในรอบการซื้อขายล่าสุดเห็นได้ว่าหุ้นทุนของบริษัทโตโยต้าลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โมเมนตัมวัดการแกว่งตัวราคากำลังส่งสัญญาณซื้อ หุ้นหยวนดอลลาร์สองในการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ บ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไป ราคาดอลลาร์เยนส่วนใหญ่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ อาร์ เอส ไอ ต่อช่วงสูงต่ำบ่งชี้โอกาสที่ขาย หุ้นออสซี่ดอลลาร์สองในการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลักให้ในรอบการซื้อขายล่าสุดมีการเพิ่มค่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ ซี บ่งชี้โอกาสที่ขาย ผู้ร่างกฎหมายของญี่ปุ่นเรียกร้องให้มีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับกฎระเบียบของคริปโตเคอเรนซีหลังจากที่หน่วยงานเฝ้าระวังในอุตสาหกรรมไม่ได้บอกผู้บริโภคเกี่ยวกับธงสีแดงที่อาจเกิดขึ้นที่ เอฟ ที เอ็กซ์ เมื่อได้รับอนุมัติโทเค็นสำหรับการจดทะเบียนในท้องถิ่นในปีนี้โอเปกกล่าวว่าคาดว่าจะเห็นการเติบโตของอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกที่แข็งแกร่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีส่วนต่างทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นจากการผ่อนคลายนโยบายปลอดโควิดของจีน ซึ่งในปีนี้ได้ผลักดันให้การใช้น้ำมันของประเทศหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี หุ้นญี่ปุ่นพุ่งขึ้นตามการฟื้นตัวของ Wall Street ในชั่วข้ามคืนหลังจากข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐที่น้อยกว่าที่คาดการไว้ ได้หนุนให้เกิดการมองโลกในแง่ดีสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่ช้าลง ผลผลิตอุตสาหกรรมของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา สองนาฬิกา การค้าปลีกของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา สองนาฬิกา ดัชนีอุตสาหกรรมระดับตติยภูมิของญี่ปุ่นจะถูกเผยแพร่ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผลผลิตอุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกาจะถูกเผยแพร่ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที การแถลงข่าวของ เอ็น บี เอส ของจีนจะถูกเผยแพร่ในเวลา สองนาฬิกา
เราหวังว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันพฤหัสบดี ในนามของพวกเราทุกคนที่นี่ ขออวยพรให้ท่านผู้ชม มีวันค้าขายที่มีกำไร อย่าลืมเข้าสู่ระบบในวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากตลาดการเงิน